อย่าลืมไปเล่นแท็กกันใน Twitter นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศกับถ่ายคลิปสั้นๆ ไปลงใน Twitter นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ Fresh and Joy วันนี้วันสุดท้ายนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวพี่โน้ตจะถ่ายเบื้องหลังส่งไปให้ดูนะครับ ไปติดตามกันใน Twitter นะ
ทวิตเตอร์นะจ๊ะ